รู้เรื่องไฟฟ้าหน้าเคาน์เตอร์กฟนตอนเตาไมโครเวฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดก็มีสายดิน
อุ้ยอ่ะเอ้ยเฮ้ยพี่บอล
อะไร
ถามหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ทำไม ขาปลั๊กไมโครเวฟเราต้องมีสามขาด้วยอ่ะอีกขาหนึ่งไว้ทำอะไรหรอ
<laughs> เป็นคำถามที่ดี พี่มีคำตอบอธิบาย ขาที่สามของปลั๊กเสียบก็คือขั้วสายดินเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเปลือกนอกเป็นโลหะอย่างเตาไมโครเวฟเนี่ยเวลามีกระแสไฟฟ้ารั่วก็อาจดูดเราได้ เขาจึงออกแบบให้มีสายดินในตัวเพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดขาสายดินจะเป็นตัวส่งไฟฟ้าที่รั่วจากตัวเครื่องไปยังระบบสายดินของบ้าน เพราะฉะนั้นที่บ้านต้องมีระบบสายดินและเต้ารับที่บ้านก็ต้องมีขั้วสายดินด้วยนะ การหักขาสายดินหรือการใช้เต้าปรับชนิดเปลี่ยนจากสามขาเป็นสองขาเพื่อเสียบเต้ารับชนิดสองรูนั้นไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะจะไม่มีการต่อลงดินทำให้เสี่ยงต่ออันตรายที่อาจเกิดขึ้นอยู่
อ๋อเข้าใจแล้วอุ้ยขอบคุณนะพี่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพวกเรามาช่วยจัดของกันต่อนะเดี๋ยวพี่เอาเตานี้ไปไว้ในครัวแล้วก็ของเนี้ยเข้าห้องนอนนะแล้วพวกนี้เดี๋ยวพี่ตามมาจัดทีหลัง
เฮ้ย นี่ฉันเป็นพี่ไงนะลามปามแล้วไง
เฮ้ยไม่เคยลามปามเรียนรามอย่างเดียว
เฮ้ย
การไฟฟ้านครหลวง มุ่งมั่นก้าวไกล พร้อมใจบริการ คำถามร่วมสนุกท้ายรายการถามว่า ปลั๊กเสียบชนิดใดที่มีสายดินระหว่าง หนึ่ง ปลั๊กเสียบแบบสามขา สอง ปลั๊กเสียบแบบสองขา เขียนคำตอบหย่อนลงกล่องหน้าเคาน์เตอร์กฟน.ตอบถูกรอลุ้นรางวัลจากกฟน.เดือนละหนึ่งรางวัล